พาเบิ่งน้ำครับ มาเช็คน้ำ งามบ่ เป็นตามีตัวบ่พี่น้อง คิดว่า ผมว่ามันต้องมีแหละ ผมแต้มที่สองมาแล้วจ้า แต้มที่สอง แต้มที่สองพี่น้อง ใส่สวยๆอยู่ครับ โอ้โห สวยงามมาก สวยงามมาก ใหญ่เลยพี่น้อง ไข่เลยนี่ ผมนี่ ไข่ด้วยครับ ว่าไข่ครับ ตอนนี้ 2 ทุ่มตรงเป๊ะ ได้หลายแล้วพี่น้อง ก็ได้ต้มได้แกงแล้วแหละ อีกสมมองก็จะไหม ครับพี่น้องผม พาเบิ่งน้ำครับ มาเช็คน้ำ งามบ่ เป็นตามีตัวบ่พี่น้อง คิดว่า ผมว่ามันต้องมีแหละ ว่าถามคนยกยอครับว่ามันติดอยู่ครับพี่น้อง ติดอยู่ ติดสะดุ้ง มีปลากด มีปลากระแยงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมาแลง มาแลง มาแลง มาแลงพ้อกันพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเหยื่อก่อน ครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็มาลองมื้อแรกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาสิปลา น้ำมาเมื่อคืนครับพี่น้อง แต่บ่รู้ว่ามันสิมีโตมีแต้มบ่ ถ้ามันมีโตก็ได้ ถ้ามันบ่มีโตก็แสดงว่าบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ลองมาเบิ่งก่อน เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนประมาณตี 5 ละ น้ำมาใหม่ครับ ไปครับ ไปลุ้นกันว่ามันสิมีโตมีแต้มบ่ ไปครับ แต้มแรกของเราวันนี้พี่น้อง นี่ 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 เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง โอ้ แต่บ่ติดพี่น้องเอ้ย ตอดอีอยู่พี่น้อง แต่บ่ติด นี่ตัวสวยเลยครับ แต้มแรกแทงมันพี่น้อง จัดไป นักล่าปลากระป๋อง <laughs> ครับผม ครับพี่น้องผม แต้มที่สองมาแล้วจ้า แต้มที่สอง แต้มที่สองพี่น้อง ก็ใส่สวยๆอยู่ครับ โอ้ บ่ค่อยกินเลยครับพี่น้อง ตอดอยู่มันตอดเบาครับพี่น้อง ปลาช่วงนี้ตอดเบา แต่ก็โตงามอยู่ครับพี่น้อง ครับผม เก็บแต้มที่สองของเราครับ ไปครับ หมายต่อไป ครับพี่น้องผม มาแล้วครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่ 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 แต้มที่สามของเรา มาแล้วจ้า พอได้ โอ้ ตัวงามพี่น้อง ตัวงามคือเก่าพี่น้อง นะครับ จังไดก็พอได้ดึงอยู่ครับพี่น้อง จังไดก็พอแห้วแล้ว คลิปนี้ พอได้กับเขาแล้วครับ สามตัวได้ป่นได้แล้วครับพี่น้อง ตัวงามครับ ครับพี่น้องผมแต้มที่สี่แต้มที่สี่อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวงามเลยตัวนี้ สวยงามประเดิมประเดิมประเดิมฤดูกาลเปิดฤดูกาลใหม่น้ำแรกเลย สวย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 ไปครับ พี่น้องผม นี่ครับเซียนโตมาแล้วครับตัวไข่ๆเลยพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่กว่าหมูเลยตัวใหญ่กว่าของผมอีก แต้มที่5ของเรา โอ้โหสวยงามมากสวยงามมาก เอ้ย โอ้ใหญ่เลยพี่น้องไข่เลยนี่เบิ่งนี่ ไข่เลยครับผมว่าไข่คักๆเลยนี่ ครับผม ลุ้นต่อไปครับมันจะได้โตได้แต้มเพิ่มเติมวะ จัดไปจัดไปยาวๆคืนนี้ตอนนี้กำลัง6 โมง เสียโตกำลังปลดปลาครับพี่น้อง สวยงาม ครับพี่น้องผม มา พักดีจังหน่อยพี่น้องตอนนี้2 ทุ่มตรงเป๊ะ ได้หลายแล้วพี่น้องพอได้ต้มได้แกงแล้วแหละ เดี๋ยวพัก กินสมม่วงกันจังหน่อย ครับพี่น้องผม จากการที่กินมะม่วง เสร็จเรียบร้อย นี่ครับเกี๊ยว รสดี ชูรสพริกผงนิดหน่อย ในการ พัก2 ทุ่มพอดีตอนนี้2 ทุ่ม 10 2 ทุ่ม 20ประมาณนั้น เดี๋ยวพาไปเบิ้งผลงานครับ นี่ครับเหยื่อของเราพี่น้อง นี่เหยื่อของเราเหยื่อของเรา ได้การอยู่เด้อครับน้ำเรก ไปหาเหยื่อปลาไก่มาเด้อครับพี่น้อง ตัวที่ได้มา เอ้ยยะ นี่ ตัวสวยๆเลยพี่น้องเอ้ยได้ต้มแล้ว สำนีผมบ่ฟ้าวแล้วพี่น้องวันนี้ นั่งกินสมบกม่วงแบบใจเย็นๆเลยจังไรกะ ได้อีกว่าได้อีกว่าเป็นยังครับได้ต้มแล้วครับสำนี พอได้กินได้อยากพอแล้วพี่น้องเอ้ย เปิดซิ่งหมายแรกของปี68ครับผม เดี๋ยวจะไปตกต่ออีกจังน้อยครับพี่น้องได้ถ้ามีแต้มเพิ่มเติมก็จะได้ทายเบิ่งถ้าบ่มีก็บ่ได้ทายเด้อพี่น้องเด้อ ก็รอไปสรุปผลอยู่บ้านเลยถ้าบ่ได้เพิ่มเติม แต่ถ้าได้เพิ่มเติมก็จะทายเบิ่งจังน้อยเดี๋ยวประมาณ3 ทุ่มแล้วครับกลับบ้านแล้วบ่อยู่โดนแล้วครับพี่น้องสำนีก็พอกินแล้วไปครับพี่น้องผมอุ้ยเซียนโตเขามีแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วกินมะม่วงเสร็จเติมพลังเสร็จโอ้โหตัวสวยเลยครับเก็บครับผม นี่เซียนโตเขา ของแท้ของแท้ เซียนโตแต้มที่เท่าไหร่
2
เซียนโตแต้มที่2โอ้แสดงว่าในถังเรามีของพ่อเลยนะโอ้โห จัดไปครับจัดไป นักล่าปลากระป๋อง ประเดิมฤดูกาลแรกเมื่อนี้วันที่ อะไรโตวันนี้
น่าจะ3
วันนี้วันที่3วันเสาร์ที่3ใช่ไหม วันเสาร์ที่3เดือน เมษาพฤษภาคม ได้การอยู่พี่น้อง วันเสาร์ที่3เดือนพฤษภาคม2568เปิดฤดูกาล พอได้แกงพอได้ต้มแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้สบายใจแล้วพี่น้อง ตกก็ได้บ่ตกก็ได้ครับพี่น้องตอนนี้ เล่นๆเฮ็ดเล่นๆไปเรื่อยๆฮอด3 ทุ่มเมื่อบ้านพี่น้อง บ่เอาโดนบ่ไหลยุ่งไหล พี่น้องผม ตอนนี้ได้เวลา3 ทุ่ม ตรง3 ทุ่มประมาณ3 ทุ่ม 20พี่น้อง ก็สิพอแล้วสิเมื่อแล้วสำนี้แหละพี่น้อง น้ำกำลังงามเลยครับ นาสีดึกๆนาสีปลาสีกินดีพี่น้อง แต่หากว่ามันอยู่ดึกหลายก็บ่ไหวเนาะคนเนาะ ครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลกัน นี่ครับพี่น้อง โอ้ยจังอีหลีพี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่เลยพี่น้องนี่ซ้ำนี่ มีแต่ตัวงามพี่น้องบ่มีแต่ตัวน้อยๆตัวสวยๆเลยครับเดี๋ยวไปสรุปผลที่บ้านอีกรอบหนึ่งครับ ไปครับกลับบ้านกัน เจอกันที่บ้าน พี่น้องผม ตอนนี้ก็ ถึงบ้านแล้วเรียบร้อย ก็ได้หลายตัวอยู่พี่น้อง ได้ประมาณ20คิดว่านะ ประมาณ20มีแต่ตัวสวยๆเลยพี่น้องไม่มีตัวเล็กเลย ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย ครับผม จากนั้นก็กราบขอบคุณที่เขามารับชมคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปพี่น้อง น้ำแรกฤดูเปิดฤดูกาล ของปี68ของเรา สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย ได้อยู่วังสองแกงแหละพี่น้อง ตอนแรกคิดว่าแต่สิบ่มีตัว นี่แต่ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพวกนี้ สวยงามสวยงาม จดจัดจดจัด สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ